สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มื้อนี้ มาเล่นกับทีมงาน ช่างเก่งครับ มาเล่นกับทีมงานช่างเก่ง 70 พัด G ครับ 70G พัดนะครับ เป็นปุ่ม โอ้ กาดไอ้อันนั้นหลุด ถอดออกเด้อ ต่ำ มึงกูยังถอดออกดิ ถอดออกคือกันเด้ คันอยู่หั่น บ่มีมาบ่ โอ้ย รถใหม่มันจวดเนาะ ของเราปี 2 บ่เพิ่นเหรอ ฮะ
เข้าปี 3 มา
3 ปีนี้เนาะ รถช่างจวดเลย เกี่ยวนาปรังครับ เขาก็พอเบิ่งอยู่ เขางามๆ โอ้ เสียงมันจำคันเร่งเลยบ่นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาลงไฮ่เทิงบาด รถผมฝนตกครับ อยู่หม่องผมเกี่ยวฝนตก มาเบิ่งรถช่างเก่งเพิ่น สายโหดเด้นี่ สิไปลงใส่ หลบๆ ก่อนพี่น้อง สายโหดครับ โหด ของแท้ รถใหม่เฮ็ดจั่งใดก็คือ โอ้ เสียงเข้าขึ้นตู้ จวดเนาะ รถใหม่เนาะ รถใหม่จวดแฮงว่ะ เอาใหม่คือกันว่ะ <laughs> เขาลงงามอีหลีเลย 19 ไร่ทุ่งนี่ แม่น หน้า 19 ไร่ 19 เนี่ยมาไถเราให้ 19 ตอนมาไถตะกี้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งขากลับมาครับ ครับ กลับมาแล้วครับ โอ้จวดขนาดพี่น้องรถใหม่ บ่ใหม่ก็ใหม่3 ปีนะครับแนวรถสร้างเนาะ จักสิหาคลิปหยังมาให้เบิ่งครับเบิ่งรถเกี่ยวข้าวนี่ล่ะ จวดขนาดครับ ปัญหาของรถ70มาจากเดิมๆนะครับ นี่นะครับก็คือเขามันพันมักพันเกลียวนะครับ พันเกลียวโอเกอร์ มักพันเกลียวโอเกอร์ครับ แต่ของผมไปเสริมมาก็โอเคนะครับ เขายังซุ่มๆอยู่นะครับ บ่ทันอันนี้ปานใด มันทันแห้งดีปานใดเพราะฝนตกนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง KUBOTA DC 70G PLUS นะครับ70 พัด G พัดนะครับตัวอุ้มนั่นแหละรถอุ้มละง่ายๆเลยครับ สำหรับคนที่เขาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ จวดครับจวด เดี๋ยวพาไปเบิ่งในไฮ่นา ข้าวก็งามนะครับ นาข้าวน่าสิเป็นข้าวดอหอมนะครับ สงสัยสิเป็นข้าวดอหอมครับ นี่ คิดว่าเม็ดสั้นๆ นะครับ เบิ่งจากลักษณะข้าวแล้ว เพราะถ้าเป็น กข 10 ต้นสิเตี้ยกว่านี้นะครับ จวดแฮงครับ นี่ก็เป็นช่างเก่งนะครับ ไผเคยเบิ่งคลิปผมก็สิเห็นรถคันนี้ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับ ปีก่อนนี่ แม่น ก็ทีมงานอ้ายชายนะครับ เดี๋ยวเบิ่งให้แล้วไฮ่เลยนะครับ เฟืองก็งามดีครับเนาะ รถใหม่เนาะพี่น้องเนาะ รถเพิ่งได้ 3 ปี โอ้ ข้าวงามดีแฮงครับ ดำ มันคือสีบ่เกลี้ยง ฮะ ฮะ มันคือสีบ่เกลี้ยง มันหยาบปานนี้บ่ว่าข้าวนั่น โอ้ย ปีนั้นมาไถ ปีออกรถมาปีแรกน้ำเต็มไฮ่นาไฮ่นี่ นี่มีแต่ทีมงานกันนะครับ สวนลายครับ งาไหมงาไหม สร้างเก่งนี่เพิ่นเรียนรถรุ่นผมนะครับเรียนรถรุ่นผมอยู่ ปีหนึ่ง ขั้นแรกเพิ่นไปซื้อรถ70มือสองมานะครับ70ตัวแรก ปีต่อมาเพิ่นก็มาออกรถอุ่มนะครับ ของผมเป็น70ตัวสองนะครับ ปี70พัดออกมาเพิ่นก็ไปซื้อ70พัด โอ้กินกี่เฟืองเก่า บ่มีแค้นสุดยอด เครื่องเต็มกำลังครับ จวดดีๆครับ รถเจ้าของก็บ่มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ไปผู้เดียวนะครับ บ่มีเวลาถ่ายคลิป ให้พี่ให้น้องเบิ่งจักเทื่อยังวะ โอ้ สองไฮ่นี่เกือบเต็มอุ้มพุ้นเด้นี่ คันบ่ว่าเต็ม เกือบเต็มนะ เรียบร้อยครับ งานสุดท้าย เก็บห้องงานกันแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ คนที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สุดแถวนี้ สวัสดีครับ